ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะลงลาวพัฒนาเนาะค่ะพ้อกันหลังหวยออกเนาะค่ะ เป็นยังไงพี่น้อง ของผู้ใดเขาแน่เนาะค่ะ ไปเบิงของเซียนสารคาม 774 บนเนาะค่ะ เข้าที่ 74 ของน้องต้า โอ้ย 12 พี่น้อง กับ 13 เข้าที่ 1 บาทเสียวนะคะ ของแอดไปที่เก่ากับ 4 เข้าแต่ 4 เนาะค่ะ เข้าแต่ 4 นะคะ สูตรหน่วยบนตัวเดียวไม่มาเนาะค่ะหลุดนะคะ ไปสูตรหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง 1 2 คือ 2 เนาะค่ะ 1 2 ผิดนะคะ ไปอยู่หลักสิบแทนเลยเนาะค่ะหลักหน่วยพี่น้อง หน่วยล่างผิดทุกสูตรเลยทั้ง 3 สูตรเนาะค่ะ หน่วยล่าง 3 สูตรหลุดเลย 10 ล่างนะคะ 10 ล่าง แต่ละปัดเลยนี่แหละพี่น้องสาเหตุที่แอดเอาไปเฮ็ดเป็นเด่นบนหรือ 10 หน่วยบน 10 หน่วยล่างเนาะค่ะ 10 เห็นป่ะคะพี่น้อง เขายังมี 2 อยู่ เห็นป่ะคะหลุดหมดเลยนะคะ ค่ะ 10 หน่วยล่างหลุดทั้ง 10 และหน่วยนะคะ 10 หน่วยล่างหลุดทั้ง 10 และหน่วย ไปที่ชุดหน่วยบนเนาะค่ะ 10 หน่วยบน สูตรใดเขาแน่ อันนี้ 10 บน ต้องเป็น 7 นะคะ 2 เอ้า คือเป็นแนวนี้พี่น้อง 284 กับ 274 เนาะค่ะ อันนี้ 10 บนผิดเนาะค่ะ อันนี้หน่วยบน 274 เนาะค่ะ ผิดนะคะ อันนี้ 10 หน่วยเข้าเนาะค่ะ หลุดหลายสูตรพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะ หลุดหลายสูตร สูตรปักหลักหลุดเบิดเลยเนาะค่ะ 10 บน เนาะค่ะ 10 บน 10 บนลาวพัฒนา นะคะ 274 เข้าที่ 7 นะคะ เข้าที่ 7 เอาค่ะ เข้าที่ 7 นะคะ 10 บนชุดนี้ <coughs> หลุด 10 บน หลุด อ๋อ หลุดเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง 10 บน นะคะ ชุด 10 บนเข้าสูตรเดียวเนาะค่ะ เข้าสูตรเดียวพี่น้อง นะคะ 10 บนเข้าสูตรเดียว หน่วยบนเนาะค่ะ หน่วยบน หน่วยบน 274 หน่วยบน ค่ะ เข้าอยู่ สามสูตรนะคะ หลักหน่วยบน เนาะค่ะ พี่น้องนี่เนาะ ที่หลักหน่วยบน อันนี้ ก็หน่วยบนเหมือนกันเนาะค่ะ แต่ใบที่ 3 ไม่เข้า หน่วยบนนะคะ เข้าแต่สูตรหน่วยบนพี่น้อง หลุดหลายสูตรคือกันเนาะค่ะ แล้วก็ 10 หน่วยล่างชุดนี้ 10 หน่วยล่าง ชุดนี้เข้าที่ 12 เนาะค่ะ 10 หน่วย สันจังสี่มันแม่นเด้อพี่น้อง ต้องเฮ็ด 10 หน่วยนะคะ ปักหลักมันหลุดง่ายตัวค่ะพี่น้อง เป็นการบ้านหลายเติบด้วยค่ะ นะคะ เขาอยู่ชุดนี้อยู่ชุดล่าง 12 นี่เนาะค่ะ เอา ชุดใดเขาแน่นะคะ เขาล่างนะคะ เข้าชุดเต็มของเซียน เข้าหลักหน่วยบนเนาะค่ะ เข้าหลักหน่วยบน หน่วยบนนี้มันเนาะค่ะ หลุดหลายพี่น้องมื้อนี้นะคะ หลายสูตรเลยเนาะค่ะ หลายสูตร แอดคัดออกมากะหลุดหลายนะคะ หลุดหลาย ไอ้ที่บ่ได้เอาลงพวกที่จ่ออยู่ก็หลุดหมดแผงนี้เลยค่ะ ห้าหกชุดเนาะค่ะ ห้าหกสูตร เอา ย่ามเข้าย่ามหลุดพี่น้องค่ะ ไปตามกันได้ที่รัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้อง รอบถัดไปเนาะค่ะ เข้าอยู่ที่ชุดเต็มของเซียนสารคามเนาะค่ะ ที่ 74 แล้วก็หลักหน่วยบนเนาะค่ะ เข้าที่ 4 ชนกันสามสูตรนะเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ คือสิบ่ไหว แอดเพิ่งมาจากโรงพยาบาลเนาะค่ะ ก็เลยฮอดแต่ฮอดเฮือนเนาะ ขออาบน้ำกินข้าวก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันมื้ออื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ